เออ
เกือบไม่ทันนะ
ไม่ทันแล้ว โอ้มุงกะล่อน ครับวันนี้ท้องฟ้า อึมครึมครึ้มนะครับฝนฝนตก เมื่อวานตกเยอะมากนะครับทุกคน นะครับ สาธุ
ลิสนิจังวัฏฏาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
โอ้ยมันนอนตากฝนเนาะข่อยเที่ยวก็บ่ได้นอนผมมาจูมผมมันก็ออกไปที่เขา
โอ้นี่เลย
ลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
ฝนตก
หึ
สงสัยตกหรือว่าเสีย
อึ่งแล้วเพราะมันตกเยอะ
จัง อาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พะลัง
สาธุ
หนักดอกเบาๆนะ
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เลย เรื่องไม่รู้
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
อ่า
จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ หืมหาอะไรครับ
กำลัง
ขาดเหรอ
ก็มันแตงโมมันมันจะ
หืม อ๋อแตงโม <laughs> โอเค มะม่วงกะล่อนก็ว่าหนักแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้ ลูกเดียว
อุ้ย
แค่
สงสัยสังกะรีต้องมีรถเข็น ใช่ไหม
โอ้
อืม โอ้
ผลไม้ทุกชนิดเลยนะฝนตกปุ๊บ
ฮึบฮึบมาเลยใช่ไหม
ผลไม้ทุกชนิดเลย
อ่า เอ๊ะเดี๋ยวจะบอกให้ชาวบ้านเอาอันนี้ฟักทองอะนะ <laughs> สังกะรีชอบใจ <laughs> เน้นหน่อยนะฟักทองฟักแฟงเงี้ยเนาะ แตงโม ไม่น้อยมันนิดไป อืม เช้าจริงๆเลยได้ อ่า ไป
เป็นแบบนี้
เย้ถนน
อืม
สาธุ
ดิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อืม
นี่บักอ้วนใหญ่ๆกว่าหมู่นี่แหมหมารุ่นนี้ เออถ้าหมาแม่มันมีคู่เดียวเท่านั้นล่ะ เออมันก็อันนี้หมาใหญ่นี่ เออแต่ว่า กูว่าบ่ไปเพราะว่ามันบ่เคยไปขาดทางนั้น
ไปแล้วเผื่อไอ้ยิ่งมันไม่ยานเขาในบ้านเขาปีนี้ กูหนึ่ง
ย่านแม่นของเพิ่นยายจ้อยกับของมัน สีนี่เอามึงเบิ่งคักๆ
เออถ้าบ่อ้วนแต่ว่าสีมาไปแล้วเนาะ
แต่บ่อ้วนแสดงว่าบ่แม่นหมาซุมนี้
เป็นหมาแม่ อ้วนไปนี่
อืม อืมอืม
ก่อนเลยก่อนเลย ก่อนเลย ก่อนเลย
อืม
ยังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อืมอืมอืม
พลัง
สาธุ แล้ว ฝนตกนะครับ มันถนนมันเปียกแฉะทุกคน เดินไม่ดีลื่นนะครับ แต่ว่ายังดีหน่อยว่าดินเป็นดินทราย แต่ก็แต่ก็ลื่นนะครับ อ่า ตรงไหนมีหญ้าก็โอเคหน่อย ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะครับ ลื่นตรงนี้ อ่ะ โอ้ มะม่วงนะครับ เต็มต้นเลยทุกคน เริ่มสุก เริ่มทยอยร่วงนะครับ ดกนะฮะ นี่ครับ ร่วงมานะครับ ลูกนี้หวานเจี๊ยบเลยนะ สีตา เอาสีตาวันนี้ไม่ได้ไปเนาะ สีตาเนาะ เออ สีตาไม่ได้ตามวันนี้
เกือบแกเลย
โอ้ นี่ครับ แล้วก็เอาบาตรนะครับ มาไว้ที่โต๊ะนะครับ ครึ้มเลยนะครับ วันนี้คือมืดเลยนะครับ ต้องเอาแฟลชมานะ ครึ้มครึ้ม นี่นะครับ เดี๋ยวรอ ฮึบ อ๋อ จุดรั่ว
อ๋อ มันหลายกว่าของว่าน
ทุกคน